สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ ห้า เดือน เก้า สองพันห้ากันนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของสองระดับพรีเมียร์ลีก ระดับดาวซัลโวและแอสซิสต์ และก็เรื่องของระดับทีมพรีเมียร์ลีกที่ใช้เงินซื้อนักเตะซัมเมอร์ พร้อมแล้วฟังกันครับ สองระดับพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้แข่งมาแล้วนัดที่หก โดยจ่าฝูงก็ยังเป็นของอาร์เซนอล ถึงแม้จะแพ้ให้แมนยูไป สามต่อหนึ่ง ก็ตามทำให้อาร์เซนอลหยุดสถิติไว้ที่ ห้า นัด จัดเป็นชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง ได้ สิบห้า แต้ม อันดับที่สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ ชนะ สี่ เสมอ สอง ได้ สิบสี่ แต้ม โดยนัดล่าสุดบุกไปเสมอแอสตันวิลล่า หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้เจอราร์ดรอดจากการถูกเตะออกจากแอสตันวิลล่าไปได้ อันดับที่สาม สเปอร์ ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ ศูนย์ ได้ สิบสี่ แต้ม ผลงานของสเปอร์นั้นยังดีต่อเนื่อง เป็นอีกทีมที่มีสิทธิ์แชมป์ได้เต็มตัว โดยล่าสุดเอาชนะฟูแล่มไปได้ สองต่อหนึ่ง อันดับที่สี่ ไบรตัน ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยังสามารถอยู่ในท็อปโฟร์ไปได้อีก โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านยำเลสเตอร์ไป ห้าต่อสอง ส่วนแมนยูขึ้นมาอยู่ที่ ห้า ชนะ สี่ แพ้ สอง ได้ สิบสอง แต้ม ส่วนหลังแมนยูทำผลงานได้ดีต่อเนื่อง โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ สามต่อหนึ่ง โดยมีแอนโทนีที่เปิดตัวสุดโหดยิงได้เป็นประตูแรก และมาคัส แรชฟอร์ดที่ยิงได้ สอง ลูก ส่วนอันดับที่หก เชลซี ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ได้ สิบ แต้ม ผลงานยังเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ส่วนลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ เจ็ด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ผลงานของลิเวอร์พูลยังไม่ดีเท่าที่ควร กองหน้ายังคงเท้าบอดต่อไป โดยนัดล่าสุดก็เสมอให้กับแอสตันวิลล่าไป ศูนย์ต่อศูนย์ ในโซนตกชั้นตอนนี้มีเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่หลุดไปอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สี่ ได้ สี่ แต้ม อันดับที่ สิบเก้า ฟอเรสต์ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ส่วนเลสเตอร์อยู่ระดับบ๊วยสุดเหมือนเดิมชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า มีเพียง หนึ่ง แต้ม อันดับดาวซัลโวและแอสซิสต์ ระดับดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ เออร์ลิง ฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้ สิบ ประตูเป็นอันดับที่หนึ่งโดดๆ อันดับที่สอง อเล็กซานดรา มิโตวิช จากฟูแล่มทำมาได้ หก ประตู อันดับที่สาม อีวาน โทนี่จากเบรนท์ฟอร์ดทำมาได้ ห้า ประตู ร่วมกับแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ที่ทำมาได้ ห้า ประตูเช่นกัน อันดับจอแอสซิสต์ อันดับที่หนึ่ง เควิน เดอะบรอยน์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำไปได้ สี่ แอสซิสต์ อันดับที่สองมีด้วยกัน สาม คน กาเบรียล เซซุสจากอาร์เซนอล แจ็ค อลิสันจากลีด โรเบโต ฟิร์มิโนจากลิเวอร์พูลที่ทำไปได้คนละ สาม แอสซิสต์ อันดับทีมพรีเมียร์ลีกที่ใช้เงินซื้อนักเตะซัมเมอร์ หลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะได้ปิดลงวันที่ หนึ่ง กันยาที่ผ่านมา โดยทำสถิติมูลค่ารวม สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ หรือ เก้าหมื่นสองพันยี่สิบ ล้านบาท โดยทีมที่แชมป์ได้การซื้อช็อป เชลซีช็อปไปได้ สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่ ล้านปอนด์ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ และสนับสนุนกันมาเยอะๆนะครับ